ถ่ายเลย เอาไปนู่นไม่ถ่ายนู่น
ฮะ
ไหน
ได้เหรอนะ มา
มืดอยู่นะ
เวลานี้ต้องเรียนขาด้วย
เครื่องนิ่มเหมือนรถใหม่กิ๊บเลยเนาะคันนี้
เครื่องกัน
ย้อนแสงไหมวะ
ย้อนไหม
ย้อนเอาถอยไปอีกถอยไปอีก
ได้ไหม ไปตรงนู้นดีกว่า
ฮะ เอามา
ไปตรงนู้นไปตรงนู้น
ปีไหนคันนี้
ฮะ
ปีไหน18ไหม
9
จดปี19นะครับ <laughs> เข็นเหมือนรถพังเลยทำไมไม่ขี่ไปวะ
เป็นไงคันนี้สุดยอดไหม
ใหม่กิ๊กเลยนะ เดี๋ยวให้ดูกัน ใหม่ๆเลยครับ หัวน็อตใสๆนี่ดูหัวน็อต ดูคอท่อ
ใสกิ๊กนะคันนี้ใช้งานน้อยมากนะครับผม
ใช้งานกี่โลคันนี้
คันนี้ 4,000 กว่าโลเอง รถจดปี19
4,000 กว่าโลนะครับ
รถจดปี19ก็ถ้านับก็ประมาณปีหนึ่ง ประมาณปีเดียวนะครับ รถปีเดียว นี่มาดูฝั่งนี้ มาดูฝั่งนี้ นี่โซ่สเตอร์เดิมโรงงานหมดเลยนะครับผม
จับเอา
นี่ครับ
รถคันนี้เดิมๆเลยนะครับผม จดปี19ดู ร่องเยืองร่องยาง ใหม่กิ๊ก
ฟังเสียงเครื่องบอก
สตาร์ทให้เพื่อนๆดูหน่อย ไม่ได้ลงคลิปนานนะช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่
นิ่งไหม
นี่ครับเครื่องนิ่มมากนะครับผม ก็รถยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ เดิมๆทุกจุด พอละ ไม่มีล้มไม่มีชนมานะครับผม นะครับร่องรอยไม่มีนะ ไม่มีล้มไม่มีชนมานะครับ นี่ข้างนี้ก็ไม่มีนะครับผมไม่มีรอยล้มรอยชน เอาง่ายๆใหม่กิ๊บ รถสภาพนี้หายากนะ คันนี้ขายอยู่ เดี๋ยวบอกราคาเพื่อนๆก่อน คันนี้ขายอยู่ 36,000 บาท 36,000 บาทนะครับ
36,000เองเนาะ
บวกกับสภาพแล้วคุ้มมากนะ รถใหม่มากนะครับผม นี่ดูนี่ดิ ไม่รู้ว่าเจ้าของคันนี้มีแฟนหรือเปล่าเนี่ย ไม่มีรอยคนซ้อนเลย <laughs> เดี๋ยวเมื่อกี้ขี่ไปตัดผมมาแล้วนะ ขี่ไปตัดผมประมาณ กิโลหนึ่งนะ ครับ
ส่งได้นะคันนี้
ครับคันนี้ส่ง
ส่งได้ทุกคันแหละ
มีบริการขนส่งนะครับผม 36,000 บาท ก็ส่วนใครที่สนใจก็ add ID ไลน์มานะครับผม ไม่งั้นก็โทรหาผม ครับ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ บนหน้าจอนี้นะครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ